สวัสดีครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เจอกับเซลนิกแล้วก็เซลนุ่มแห่ง Toyota at United เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ายาริส 1.2 Entry นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดเริ่มต้นนะ ใช่ ตัวนี้เกรดเริ่มต้นแต่เราใส่ชุดแต่งหล่อๆให้เปลี่ยนล้อให้นี่หล่อเลยนะครับ สำหรับสาวๆที่เป็นรถคันแรก หนุ่มๆที่เป็นรถคันแรกนะครับ รุ่นนี้เข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็แต่งได้หล่อเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเรามารีวิวชุดแต่งกันสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ เราแต่งให้พร้อมรับรถเลยนะครับ หนึ่งเลยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ จากร้านอาร์มสปอร์ตี้นะครับผม ก็จะมีตัวสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลัง ซึ่งสเกิร์ตหลังนี่หล่อมากนะครับ ใช่เป็นปลายท่อคู่ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนี่ตัวนี้นะครับ ชุดแต่ง 5 ชิ้นนะครับ ติดตั้งให้วันรับรถนะครับ และคันนี้นะครับ เดิมคันนี้เขาจะเป็นล้อกระทะผ่า เอ้ยล้อกระทะโทษทีครับ ใช่ล้อกระทะมีฝาครอบให้ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับ แต่ยางเป็นยางเดิมโรงงานนะครับผมเราเปลี่ยนให้ คิ้วกันศาสตร์ให้เบ้ารองมือให้นะครับหล่อๆเลย นะครับ
มาดูภายในกัน
คันนี้ scuff plate ด้วยนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้าหลัง นี่ พรมนะครับผ้ายางติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ และที่พิเศษเลยก็คือคันนี้นะครับ สามารถดาวน์0 บาทได้ นะครับ0 บาท ไม่ต้องค้ำประกันได้นะครับ พร้อมอุปกรณ์หล่อๆเลยนะครับ สนใจก็เหมือนเดิมนะครับ 0972954565 เซลนิกนะครับ แล้วก็เซลนุ่ม 0983412305 นะครับผม โอเค โทรได้ตลอด แล้วก็ ID Line ก็จะเป็น KP1704 นะครับ ในส่วนของเซลนิกนะครับ โอเค แล้วก็เซลนุ่ม ID Line อะไรครับ
ก็เมมเบอร์ขึ้นไลน์เลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเซลนิกแล้วก็เซลนุ่มขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ รบกวนกดติดตามนะครับ แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยๆทั้งสองคนด้วยนะครับผม โอเค วันนี้เราก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ